بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ประสบกับพวกเราทุกคนทุกๆวันตลอดเวลาจนลมหายใจสุดท้าย นะครับในเนี้ยมัดบารักัตที่เราได้รับหลังละหมาดซุบฮีกันทุกๆวันซึ่งวันนี้นะครับเป็นตอนที่ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับในวันอะไรครับในวันศุกร์วันนี้เป็นวันดีครับวันอีดประจำสัปดาห์จึงเอาเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดมาพูดในวันนี้ นะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบอ่ายี่สิบหกนะครับสิบเก้ารอบิอุลซานี พี่น้องครับเมื่อวานนี้ได้เอ่ยชื่อคนนั้นคนนี้มีคนคอมเมนต์มาเสียใจไม่เอ่ยชื่อเขามันเยอะจริงๆพี่น้องแต่ละวันที่พี่น้องเข้ามาเนี่ยมากกว่าสี่สิบคน มากกว่าสี่สิบคนเช่นคุณอัมพรอารีนะครับคุณอัมนัทคุณรอบีอาเกตมันเกตมุนีนี่ก็ประจำเลยยิ่งคุณรอกียะมามานานาเนี่ยนะครับก็ให้สลามระบุชื่อเลยคุณดาวุฒคุณฮัมบาลีนะครับหมินแหละคุณลอฮานีแล้วก็คุณธรรมนูญเพ่งเพนคุณสุบัยดะเซนยามัดเอ่ยเลยนะครับพี่น้องนั่งอ่านเลยคุณยิบรีนคุณหนึ่งเดียวในดวงใจขอให้ผมไปอยู่เป็นดวงใจที่สองด้วยก็ได้นะครับคุณลุงอรุณนี่ช่วยกัน แชร์กันมากมายแชร์เพื่ออะไรพี่น้องเพื่อให้ทุกคนเพื่อให้พี่น้องของเราได้มีโอกาสได้รับรู้รับเห็น นะครับรับรู้รับเห็นวันนี้ขอนิดนึงอีกพี่น้องเพราะฮะเป็นการไล่น้ำเสียวันนี้ผมจะพูดเรื่องสำคัญการค้ากับดอกเบี้ยอาจจะใช้เวลาเกินมาอีกสักนาทีหนึ่งสองนาที พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามานิดนึงว่าพี่น้องฟังความเหมือนที่แตกต่างพี่น้องรู้สึกยังไงนอกจากความรู้ที่ได้พี่น้องเข้าใจไหมสงสัยตรงไหนถามมาอินชาอัลลอฮ์ผมจะพยายามหาคำตอบให้พี่น้องได้เข้าใจ การเข้าใจนั้นจะทำให้เรานั้นยึดมั่นยืนยันประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแต่ถ้ารู้อย่างเดียวอาจจะบกพร่องผิดพลาดได้ ยิ่งวันนี้พี่น้องนะฮะความเหมือนเหมือนกันพี่น้องดอกเบี้ยกับการค้าโดยเฉพาะบางทีธนาคารอิสลามเนี่ยเสนอโครงการนั้นผลิตภัณฑ์นี้นึกไม่ออกว่าเอ๊ะมันไปไม่ใช่ดอกเบี้ยตรงไหนก็ต้องไปถามผู้รู้กัน การค้าคือการอะไรคือการลงทุนนะครับแล้วได้กำไรส่วนใหญ่นะลงทุนจะได้กำไรขาดทุนก็น้อยมากพอได้กำไรปุ๊บได้เงินมาส่วนดอกเบี้ยก็เป็นการให้ยืมเงินก็ถือลงทุนกำไรอย่างเดียว นะฮะไม่มีขาดทุนแต่ได้ผลประโยชน์เหมือนกันเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ดูเหมือนว่าจะเหมือนกันแต่พี่น้องทราบไหมครับ พี่น้องทำการค้าพี่พี่น้องได้ผลบุญมหาศาลโอกาสเข้าสวรรค์ชัดเจนเพราะการค้านั้นเงินที่เรามีอยู่เราได้ไปลงทุนพอเราไปลงทุนขายของเราก็ต้องซื้อวัตถุดิบมาซื้อนั่นมาซื้อนี่มาเช่าร้านเปิดทุกคนได้อานิสงส์จากการทำการค้าคนขายวัตถุดิบคนขับรถรับส่งคนให้เราเช่าร้านแล้วคนที่เอาไปขายเห็นไหมครับพี่น้องโอ้โหมันเผยแผ่เขาเรียกเขาเรียกว่าการกระจายรายได้ นะฮะทุกคนได้อานิสงส์ยิ่งพอเราได้กำไรกลับมาทุกคนได้กำไรนะฮะเงินแสนเดียวแต่ได้กำไรกันเยอะแยะเลยแต่พอมาถึงดอกเบี้ยนะครับเงินออกไปไอ้คนนี้กู้ไปพอกู้ไปใช้อะไรไม่รู้เจ๊งเราก็ไม่เกี่ยวกำไรก็ได้กันไปแต่สิ่งที่เราได้มาเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับแล้วคนที่ต้องฆ่าตัวตายคนที่ต้องปวดร้าวกับดอกเบี้ยหรือนอกระบบฆ่ากันทะเลาะกันจากเรื่องนี้ทั้งนั้นเลย นะครับการค้าเป็นผลบุญที่อัลลอฮ์สนับสนุนอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮ์สนับสนุนการค้าแต่ดอกเบี้ยนั้นพี่น้องเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์พูดสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดในปัจฉิมโอวาทโอวาทครั้งสุดท้ายนะครับที่ ที่ วันที่แปดนะฮะซุลฮิจญะห์ตอนที่ก่อนที่จะวะฟาตเสียชีวิตไม่กี่เดือน สามสี่ เดือนได้พูดย้ำถึงเรื่องดอกเบี้ยถึงสองครั้งแล้วพูดถึงขนาดยะฟัร ลูกของอบูตอลิบที่กินดอกเบี้ยต้องหมดเรื่องดอกเบี้ยแล้วให้เหลือเฉพาะต้นทุน แล้วถือว่านี่คือบาปใหญ่คือการประกาศสงคราม กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วมีหะดีษอีกหะดีษหนึ่งว่าคนที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยเนี่ยนะครับคนที่ให้กินดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยเหมือนกับการทำซินากับแม่ของตัวเองโอ้โหพี่น้องเป็นความเลวร้ายมากเป็นความปวดร้าวมากกับเรื่องต่างๆแม้แต่กระทั่งคนจดบันทึกเพราะมีเรามีคนมาว่ามามาว่าเด็กที่ขายเด็กคุมฮิญาบไปขาย เค เอฟ ซี ดูสิมันคุมฮิญาบมันขาย เค เอฟ ซี นะทำให้คนอื่นไปกินพี่น้องไอ้พวกพูดอย่างเนี้ยผิดอย่างแรงเลยมีสิทธิ์อะไรไปว่าเขาคุณเลี้ยงดูเขาเหรอ คุณเคยให้เงินเขาไหมเขาไปขาย เค เอฟ ซี เขาผิดตรงไหนอะ เค เอฟ ซี ฮาลาลไม่ฮาลาลอีกเรื่องนึงแต่เขาไปขายของที่มันไม่ได้ถูกระบุว่าฮารอมแต่เวลาเราเห็นลูกลูกคนรวยๆไปนั่งคุมฮิญาบอยู่ในธนาคาร ไปจดบันทึกเรื่องดอกเบี้ยที่อย่างนี้เราไม่พูดเห็นไหมครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเรื่องอิสลามนั้นเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจ ต้องทำความเข้าใจนะครับพี่น้องโดยเฉพาะเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยพี่น้องจำคำพูดผมไว้ นะฮะผมเตือนตัวเองเตือนลูกหลานแล้ววันนี้บอกพี่น้อง พี่น้องอย่ายุ่งโดยเด็ดขาด พี่น้องบอกเอาแล้วก็ฉันซื้อบ้านผ่อนล่ะพี่น้องพี่น้องก็สะสมเงินก่อนสิซื้อรถผ่อนล่ะพี่น้องอย่าไปอวดมั่งอวดมีมีรถสวยๆไปดูโต๊ะครูหลายคนนั่งฮอนด้ารุ่นเก่าๆเพราะอะไรเขาไม่อยากมีดอกเบี้ย ผมประสบกับตัวผมเองมาเกือบตลอดชีวิตจนบั้นปลายชีวิตผมเนี่ยผมเนียดขอดุอาเลยในที่สุดอัลลอฮ์ให้ความเมตตาหลุดพ้นพี่น้องเนี่ยมัดบารักัตเกิดกับตัวเองจำไว้เลยนะครับพี่น้องหลีกเลี่ยงให้ให้สุดความสามารถนะครับเอาว่าหลีกเลี่ยงเลยไม่ต้องสุดความสามารถแต่ต้องหลีกเลี่ยงเลยเรื่องดอกเบี้ยมันเป็นการประกาศสงครามกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบาปใหญ่ นะครับและนี่แหละครับอัลลอฮ์ให้กระจายการที่เรามีเงินอยู่อัลลอฮ์ให้ออกสกาดเงินไม่ได้ไปไหนแต่ถ้าเงินไปทำการค้าก็มันได้อนุอานิสงส์ให้กับคนอื่นแต่ถ้าเอาเงินที่มีอยู่ไปให้เขากู้แล้วกินบนหัวเขาหนักบนหัวเขาเขาตายเพราะเราเขาเดือดร้อนเพราะเราเขาลำบากเพราะเราโอ้โหพี่น้อง พี่น้อง เป็นการกดขี่ที่คนรวยกดขี่คนจนอย่างเดียวเลยแต่ถ้าการค้าไม่ใช่เรารวยเราจนไม่รู้คนที่เอามาเอาของมาขายเรารวยจนไม่รู้คนที่มามีส่วนร่วมมารับจ้างเราอัลลอฮ์พี่น้องอานิสงส์อานิสงส์จริงๆขอย้ำเลยพี่น้องวันนี้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กันมานิดนึงว่าความเหมือนที่แตกต่างอันนี้พี่น้องรู้สึกอย่างไร เห็นด้วยไหมกับที่ผมพูดหรือว่าอ๋อได้สิ หาว่าผมมีเงินอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อพี่น้องไม่มีเงินพี่น้องอย่าไปยุ่งพี่น้องนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเราไม่ได้อดตายนี่นะฮะเราไม่ได้อดตายผมผ่านมาหมดแล้วครับพี่น้องเรื่องดอกเบี้ยถึงกล้ามาพูดถึงยืนยันได้ว่านะครับถ้าเราเนียดนะครับต่อสู้กับมันจริงๆอัลลอฮ์จะให้ความเมตตาและเราจะหลุดพ้นพี่น้องกดไลค์กดแชร์ผมเชื่อว่าพี่น้องของเรายังมีอีกมากที่ยังอยู่ในกลุ่มพวกนี้กดไลค์กดแชร์ออกไปเตือนกันผมขอเตือนเลยนะครับผมขอเตือนเรื่องนี้นะครับวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์